เฮ้ยยังเฮ้าอยังนะ,ะเป็นยังไ,ยงไนะออง,อองไนะบ้างความสึกมารับเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยค่ะที่เพรเล่นก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมาก แต่งนั้งแต่เที่ยงคืนเลยค่ะประมาณตีสี่ครึ่งค่ะใช่เราต้องทําการบ้านอะไรหนักไหมแบบเรียนการแสดงอะไรอย่างนี้มให้มันแบบออกมาดีสุดๆเลยไหมหนูไม่เคยเรียนการแสดงเลยใช่คือแต่ก็ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นที่ไม่ไม่ท่องบทหรือไม้ไรนะคะก็ตั้งใจค่ะตั้งใจอยู่ค่ะจริงๆเนอยากให้ติดตามในเรื่องมากเพราะเป็นบทที่แบบแสบมากใช่วีนิดหน่อยประมาณนี้อยากให้ลองติดตามดูตัวเองเลย อุ้ยจอต้าเตยมันคนเรียบร้อยค่ะเตยมันคนเรียบร้อยหรือเปล่าฝากค่ะก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ Enpresso นะคะก็เป็นเรื่องแรกในชีวิตเพจเหมือนกันค่ะแล้วก็เชื่อว่าพี่ๆทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนตั้งใจทํางานเรื่องนี้มากเลยค่ะติดตามด้วยนะคะวามสิงเรื่องหัวใจหน่อยเป็นไงบ้างหัวใจยังว่างค่ะใช่ทํางานไปอย่างเดียวเลยช่วงนี้มีแบบใครมีเข้ามาอะไรไหมสูคนไม่มีเลยใช่หนูก็ยังงงว่า เออทำไมไม่มีแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เร่งรัดจะต้องรีบมีขนาดนั้นเพราะตอนนี้ก็คือไม่ได้เปิดรับใครเลยใช่่ากรอจริงๆก็แอบปิดอยู่นะแต่ด้วยความที่ไม่มีใครมาด้วยแหละอก็เลยไม่ได้จะต้องรีบมีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ชอบอยู่คนเดียวมากเอ j นจอยแฮปปี้แต่ถ้ามีก็ดีค่ะแต่ไม่มีก็ดีกว่ามันเหงามากแต่ก็อยู่ได้ ใช่ค่ะมันไม่ไม่พร้อมเลยด้วยสภาพจิตจิตใจก็เฉยๆยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ใช,ใช่ยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นแข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์หรอคะยังไม่ถึงร้อยหรอกใช่แต่ move on ค่ะต้อง move on งจะเริ่มใหม่ปีต์ปาร์ตขนาดนั้นใช่ค่ะเขาบอกว่าแบบวยังคิดถอยู่ยังแบบว่าแอบดูแอบดูแอบส่องตลอดแอบไปดูขโมยตลอดก็ขอบคุณค่ะเขายังมีทักมาบ้างไหม มีมีมาบ้างค่ะมีทัมาบ้างก็จะแบบเออก็ยังคิดถึงอะไรก็เขาก็บอกเหมือนที่บอกกับพี่ๆทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ตัวเพชรเองก็ก็ตอบบ้างว่าขอบคุณบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่ากลัวจะทําให้เขาเหมือนแบบม o ฟออนไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะใช่อ,อ,มอไมไเพชรไม่รู้เลยค่ะแต่ว่าอาจจะถ้าข้อความที่ทักมาก็คิดว่าน่าจะอย่างถ้าอ่านจากข้อความนะคะใช่มันทาให้เราใจอ่อนใ้วไเเวลาเขาทักมาบ่อยๆคือ เพรมองว่าเระยะเวลาที่เราคบกันเพรเต็มที่มาตลอดค่ะแล้ววันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทําเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องกลับไปแก้ไขอะไรอีกเพราะเพชรู้สึกเพาทำเต็มที่เราจริงๆริงมันมีความเปลี่ยนไหมกับเรื่องความรักกับเรื่องความรักอะไรจริงๆเพรก็ไม่ได้มองมุมมองเปลี่ยนไปนะเพรมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ธรรมชาติของเลนจ์อายุคนด้วยที่แบบว่าอาจจะมีในเรื่องที่จะไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะในที่เพรอายุเท่าเขาเพรก็ เป็นแบบเขาอะไรเงี้ยซึ่งเพชรก็มองว่าณนะตอนนี้เป็นเพื่อนกันดีที่สุดเป็นพี่น้องกันดีที่สุดค่ะอคขอบคุณนะคะ